สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องนุดา YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ที่จะทำคลิปไปรับทะเบียนรถที่ขนส่งบางขุนเทียนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกนะครับที่จะลงในช่องของ นุดา YouTube นะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ขนส่งเลยครับ นี่เป็นสะพานสูงนะครับกำลังก่อสร้าง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ใต้สะพานแขวนนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง สำนักงานขนส่ง กรุงเทพ มหานครพื้นที่หนึ่งนะครับ อยู่ที่บางขุนเทียนนะครับ ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปรับป้ายทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้มาแล้วนะครับ หลังจากที่ยื่นเรื่องไป สิบห้า วันนะครับสิบห้า วันทำการนะครับ ทางขนส่งก็จะนัดเรามารับป้ายทะเบียน ก็เอาใบเสร็จนะครับ ใบเสร็จนี้นะครับ มารับป้ายที่ที่ขนส่งนั่นแหละนะครับ ใครที่ทำนะครับ ป้ายทะเบียนหายหรือ ทะเบียนเก่าต้องการป้ายใหม่นะครับ ก็มาทำเรื่องยื่นที่ สำนักงานขนส่งได้นะครับผม ก็ฝากติดตามนะครับ ใครที่ เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามกด ไลค์กดแชร์เป็น เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ